320,000เปิดก่อนไหม ไม่เปิดหรอ รับแล้วเสนอไว้32สนใจไหมคะ ออนไลน์ เปิดก่อนไหม
มีไหมคะ
320,000 ตั้งราคาให้เท่ารอบที่แล้วเลยนะคุณลูกค้าเสนอไว้320,000รอบที่แล้ว รอบนี้จะลองขอให้ดู ลองเปิดก่อนไหม จาก35เหลือ32จะลองขอให้ ไม่รับปากแต่จะลองขอให้แน่นอน ถ้าไม่รับ 1,100 320,000เปิดก่อนไหม
1,100 ค่ะ
ถ้ารอบที่แล้วเลยนะ เราเปิดมาก่อนจะได้รู้ว่าขายได้หรือไม่ได้คุณลูกค้า จะได้รู้ว่าราคาขายได้เท่าไหร่ เราเปิดก็มาให้กรรมการได้เห็นราคาก่อน เท่าไหร่คะ เสนอเท่าไหร่นะ เสนอเท่าไหร่นะขอไป ขอบคุณมากรอบที่แล้ว32รอบนี้เหลือ25คุณลูกค้าเกินไปมาก คุณลูกค้า320,000รับไหม320,000 28เอางี้ได้ไหมล่ะ ขอสัก31 301,000อะ301,000 28เสนอมาตอนนี้ขอบคุณมาก28ไม่ถึง28ไม่ถึง28เสนอมาตอนนี้ไม่ถึง300,000ได้ไหมคะ300,000 300,000คุณลูกค้าเอาอะไรให้ราคามาแล้ว300,000เปิดเลย300,000
หนึ่งท่าน
300,000 บาทขอกรรมการให้แล้วราคานี้ขายด้วย ท่านนายกก่อนได้ก่อนนะ300,000 บาทเปิดก่อนได้เลย
หนึ่งท่านค่ะ
หนึ่งท่านที่ไลน์ขอบคุณมากออนไลน์สู้ต่อกฎใหม่นะ30644ถ้าสู้ต่อกฎใหม่302,000ราคาออนไลน์สู้ต่อยกใหม่ได้เลยราคานี้กรรมการขายแล้วนะ302,000 302,000นับ 1 302,000นับ2 2,400ราคาที่ไลน์304,000นับ 1 304,000นับ2 304,000 บาทลูกค้าหน้าไลน์304,000
นับหนึ่ง เปลี่ยน นับหนึ่ง สอง
บาทหน้าลานประมูล 6,000 ออนไลน์306,000
ออนไลน์
306,000นับ 1 8,000ที่ลาน308,000
เปลี่ยน
308,000นับ 1 308,000นับ 2 310,000ราคาออนไลน์310,000
นับหนึ่ง สอง
310,000นับ1 312,000 4,000ที่ลาน314,000ให้ลานก่อนนะออนไลน์จากกดใหม่อีกที314,000ให้ลานมาก่อน314,000นับ 1 314,000นับ 2 314,000 บาทลูกค้าหน้าลานมาก่อนออนไลน์จ๋าสู้ต่อกดมาใหม่นะ314,000
นับหนึ่งค่ะเปลี่ยน นับหนึ่ง นับสอง
บาทราคานี้ที่ลานประมูล นับ3ขายค่ะ
314,000 ล้านค่ะไป7108นะคะ7108ประมูลไป 314,000 บาทขอบคุณมากค่ะ24